กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้บูกับพี่โอเข้ามาอยู่ภายในครัวของ JQ กันแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เมื่อเดินเข้ามาแบบว่าได้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ ได้กลิ่นเหมือนบูก็คงจะรู้สึกแบบว่าหิวเหมือนกันเลยตรงนี้เห็นมีหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยอันนี้คืออะไรคะพี่โอ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือเวลาที่ call center รับออเดอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งออเดอร์เข้ามาในครัว
ค่ะ
น้องในครัวเนี่ยก็จะมันดูออเดอร์ตรงนี้ ดูออเดอร์ตรงนี้แล้วก็ทำตามออเดอร์
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือออนไลน์กันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้พ่อครัวแม่ครัวก็กำลังขมักเขม้นในการทำปูนึ่งด้วย
ใช่ใช่เพราะว่า ใช่เป็นช่วงก่อนเที่ยงก็จะออเดอร์เยอะก็จะแบบเขาก็ทำออเดอร์กันตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ แล้วอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ปูม้านึ่งของ JQ คงความสดก่อนถึงมือลูกค้าได้แบบนี้คะ
คือเริ่มต้นจากวัตถุดิบต้นทางที่มาเนี่ยสดอยู่แล้วใช่ไหมคะบวกกับการเก็บรักษาของเราที่สดแล้วก็
ค่ะ อืม
ออเดอร์ที่มีมากเพียงพอกับวัตถุดิบที่มีมันก็เลยทำให้ไม่เกิดวัตถุดิบคงเหลืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะ
ค่ะ อ๋อ
นึ่งแล้วก็รีบส่งด้วยความที่แบบมันแค่ระยะเวลา1-2ชั่วโมงอะค่ะแล้วเราก็จะมีpackaging หีบห่ออย่างเช่นปูเนี่ยค่ะเราก็จะใส่ถุงฟอยล์ อย่างเงี้ยค่ะร้อนๆก็จะร้อนๆไปใช่อันนี้ก็จะทั้งสดแล้วก็ร้อนเหมือนทานที่ร้านถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ
อุ๊ยร้อนมากเลย ค่ะ อ๋อนี่แหละคือเคล็ดลับ
ใช่ค่ะ
นอกจากความอร่อยและความสดของปูแล้วได้ข่าวมาว่ามีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะก็คือทำที่นี่กันเลย
น้ำจิ้มจะทำจากครัวกลางค่ะแล้วก็ส่งมาทุกสาขาเหมือนกันหมดค่ะ
อืม นี่ไงคะใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม1เซตต่อ1ออเดอร์สำหรับปู1โลก็จะอันนี้1ถ้วยอย่างเงี้ยค่ะกุ้ง1ชุดก็อันนี้1ถ้วยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะอลังการอาหารทะเลจริงๆเลยนะคะสำหรับเมนูที่พี่โอจัดให้เราในวันนี้
อืม ใช่ค่ะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะพี่โอ
คือเริ่มต้นจากพระเอกของเราเลยนะคะปูม้านึ่งนะคะก็เป็นไซส์3-4ตัวโลราคา 520 บาทพร้อมน้ำจิ้มนะคะแล้วก็จะเป็นกุ้งเผาค่ะกุ้งเผาเซตหนึ่ง 10-12ตัวนะคะ390
อ๋อ ค่ะ อืม
บาทก็จะเป็นกุ้งเผาแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขายดีก็คือหอยนางรม4ตัว280 บาทพร้อมเครื่องเคียงเงี้ยค่ะแล้วก็อันนี้เป็นปลากระพงนึ่งพริกสด
ค่ะ อ๋อ
หมึกแดดเดียวทอดอันนี้เป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะหอยชักตีนหรือว่าหอยหวานเป็นหอยหวานธรรมชาติแล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ
ค่ะ บูทราบมาว่ามีเมนูพิเศษอีกด้วย
ค่ะเมนูพิเศษเป็นบางช่วงก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูซึ่งคนทำเป็นแม่แม่ทำเองจะขายดีมากขนมจีนน้ำยาปูแล้วก็จะมี
อ๋อ
เขาเรียกว่าแกงปูใบชะพูอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นบางช่วงที่มีเมนูพิเศษค่ะ
ค่ะอ๋อ แล้วอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่อยากจะสั่งปูม้านึ่งของพี่โอเนี่ยค่ะจะต้องโทรมาสั่งล่วงหน้า ก่อนกี่ชั่วโมงอะไรยังไงคะ
1-2 ชั่วโมงถ้าเกิดกรณีเทศกาลวันพ่อวันหยุดวันแม่อะไรเงี้ยสั่งล่วงหน้าก็ได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้เห็นบอกว่าส่งขายทั่วประเทศแล้วต่างจังหวัดจะได้ทานยังไงอะคะ
ค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะโทรเข้ามาได้เลยเหมือนกันนะคะเราก็ส่งให้เหมือนกันก็คือแต่ว่าของลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยจะต่างกับในกรุงเทพคือจะรอนานกว่านิดนึงคือสั่งล่วงหน้า1วันแล้วก็ส่งทางรถทัวร์รถไฟรถตู้แล้วก็เครื่องบินตอนนี้ส่งหมดอะค่ะภาคอีสานภาคเหนือแม้กระทั่งภาคใต้ก็ยังส่งเลยค่ะ
อ๋อ แล้วการตอบรับของคนต่างจังหวัด
ดีมากค่ะดีมากลูกค้าต่างจังหวัดเยอะมากแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เหรอคะ จุดขายของเราก็คือ Delivery
ใช่ค่ะ
อย่างนี้พี่โอดิวยังไงหรือว่ามีพนักงานส่งของเราเองเลยไหมคะ
ด้วยความที่เราคิดแบบง่ายๆเริ่มต้นธุรกิจแบบง่ายๆเราใช้วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์
คือใช่วินมอเตอร์ไซค์เลยเรียกเอาปากซอยเลยค่ะเพราะว่าทุกสาขาเนี่ยจะมีวินมอเตอร์ไซค์ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็เรียกเขามาแล้วจากคือปกติเขาส่งคนอยู่แล้วก็เพิ่มเป็นส่งของแค่นั้นค่ะคือช่วงที่ไม่มีออเดอร์ให้ส่งคุณก็ไปส่งคนปกติก็กลายเป็นว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้รายได้เสริมเขาก็เลยดีใจที่ได้ทำงานกับเราค่ะ
อื ม อ่า อื แล้วทุกวันนี้ออเดอร์ต่อวันเท่าไหร่คะพี่
ก็เยอะอยู่ <laughs> เยอะอยู่ค่ะก็เอาอย่างวันแม่อย่างเงี้ยค่ะวันแม่เนี่ยวันเดียวอะค่ะขายได้1 ล้านบาท
โอ้โห
วันแม่วันเดียวอะค่ะทุกสาขารวมกันเนี่ยขายได้ประมาณ1 ล้านบาทตอนนี้นี่ก็ มีออเดอร์ประมาณ100ออเดอร์ต่อสาขาค่ะ
ย่างเข้าสู่ปีที่4ของการทำธุรกิจปูม้านึ่งแล้ว
ค่ะ
กี่ล้านแล้วคะพี่โอ
ปีละ3 ปีที่แล้วเนี่ยค่ะจะอยู่ที่100 ล้านแต่ว่าปีนี้ค่ะ200 ล้านแล้วค่ะ
ค่ะตรงนี้เองบูอยากจะให้พี่โอฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทานอาหารทะเลสดๆของ JQ รวมถึงหลายๆคนที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะว่า ควรจะทำยังไงบ้างให้ประสบความสำเร็จเนี้ยค่ะ
คือฝากถึงคนที่อยากทำธุรกิจนะคะคือโอคงจะถนัดในเรื่องของธุรกิจออนไลน์คือถ้าเกิดเราจะทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีเลยคือความซื่อสัตย์เพราะว่าเราไม่มีหน้าร้านเราจำเป็นต้องแสดงความจริงใจกับลูกค้าโดยการที่จะโพสต์เมนูน้ำหนักหรือว่า รูปภาพต่างๆต้องชัดเจนไม่มีการหลอกลวงผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นคือความซื่อสัตย์สำคัญมากกับธุรกิจออนไลน์สำหรับลูกค้านะคะที่อยากทานปูม้านึ่งแล้วก็อาหารทะเลต่างๆของ
อืม
JQ เนี่ย ง่ายมากแค่โทรสั่งแล้วนั่งนิ่งๆค่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปส่งถึงบ้านค่ะ
ง่ายๆเพียงเท่านี้ก็ได้ทานอาหารทะเลสดใหม่ของ
ใช่ค่ะ
JQ แล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้บูต้องขอบคุณพี่โอมากนะคะที่มาเปิดครัวของ JQ ให้ธุรกิจติดดาวได้มารู้เจาะลึกถึงการทำธุรกิจออนไลน์แบบนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่โอคะว่าแต่อาหารเยอะแยะขนาดนี้บูคงทานคนเดียวไม่หมดแน่เลยจะขออนุญาตพี่โอเอาไปฝากพี่ลูกหนูพี่ฟ้าพี่แพรแล้วก็พี่เมธที่ออฟฟิศนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะทำมาทานได้นะคะคุณผู้ชม
ทางรายการขอติดดาวให้กับ JQ ปูม้านึ่ง Delivery ร้านขายอาหารทะเลแนวใหม่ ที่นำเอาเทคโนโลยีในยุคสังคมออนไลน์ มาปรับใช้กับธุรกิจเพื่อเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภค และเสิร์ฟอาหารทะเลสดใหม่หน้าบ้านกันเลยล่ะค่ะ